แม่บอกโอเคเลยหนีจากไปหาแกกลัวให้แม่ได้ใส่งานก่อนบ่ต้องเลย
เอาทำไมไม่อยากให้มีเมีย
บอ
ไม่อยาก
มอข่อยเลี้ยงของข่อยมายากมอแห้งเลย จริงเอกฉันเลี้ยงมันมายากยากมาก
อยากกว่าน้องอีก
ยากยาก
ธรรมดา
ใช่ยากแบบธรรมดายาก
โอ้
จริง
มี
ตั้งแต่สิเลี้ยงมาได้ยังไงเดี๋ยว
ฮะ คุยสาวก็คุยไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเธอรู้ว่าลูกเวลามันเข้าสู่วัยรุ่นนะเธอจะมีความรู้สึกว่าเธอหวงยิ่งเธอลูกสาวเธอคอยดู
พี่ลูกสาวนะไม่เป็นไร
ฉันน่ะไอ้นี่น่ะฉันจะห่วงว่ามัน พราวเพลวพราว
ใช่ไหม
ถ้าอีตัวการของฉันคือมันยังเล็กอยู่มันมเพิ่งจะม.1ยังไม่เพลวพราว แต่อีนั่นน่ะพอมันหวง พอ
โอ้นี่ครับใครจะมาเป็นลูกสะใภ้เจ๊พึ่งนี่ต้องทำใจนะ
ได้ อ๋อ
ต้องผ่านการตรวจสอบเจ๊พึ่งก่อน
โอ้
คัดกรองยิ่งกว่าโควิดอีก
<laughs> ฮะ ขนาดนั้นเลยอะ แต่ตอนเนี้ยผมก็ได้ข่าวๆมามีคนคุยนะ เชื่อไหม
ฉันไม่
คนแถวนี้แหละ
ฉันยังไม่พร้อม
อ้าวคนแถวนี้แหละ
รู้จัก
แต่ก่อน แต่ก่อน อยู่สายห้าพ่อเองขับรถ
มาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับสมัยนั้นน่ะ
ลุงหนึ่ง
อันนั้นอยู่ด้วยกันแล้ว
ลุงหนึ่งมีหกล้อไอ้คันเคนเตอร์คันแรกเลยนะ รับจ้างขับรถไถเก็บเงินได้ ออกไอ้หกล้อเคนเตอร์นะคันแรกเล่นรถหกล้อมาตั้งแต่นั้นเลย แต่เพิ่งอยู่สาย
แต่ตอนนี้อาร์ตมีสาวคุยเลยนะอาร์ตเนาะ
ไม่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 ได้ไม่ได้
มีโรค
ทำไม
ยัง
จะให้เราจะถามก่อนจะให้ ลูกมีเมียตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ แฟนดีกว่า ประมาณอายุเท่าไหร่ถามเจ๊พึ่งอ่ะ
ในใจจริงๆอะอยากได้เกิน25
25โอ้มันจะทันบ่ อาร์ตเดี๋ยวถามเจ้าอาร์ตก่อนนะ อาร์ต แม่เองบอกให้มีเมียตอนอายุ25เองรอไหวไหม
เหลือก็ยังดีอ่ะไม่เป็นไร
เห็นไหม
รับได้ เหลือให้เหลือ เอาง่ายๆไม่อยากขายออก
อาร์ต แม่เองบอกให้มีเมียตอนอายุ25เองไหวไหม
ไม่อะตอนนี้หนูอยากมีแล้วอ่ะ
งั้นเราก็ยังเพิ่งมีเมียเรามีแฟน
นี่ได้ใช่ไหม
ก็บอกยังเพิ่งมี
ตอนนี้หนูอยากมีแล้วอ่ะ
ยังไม่พร้อม
เองก็นั่งร้องไห้สบีสบาย
ฮะ
เอากระเป๋ามาแม่เอาทับไป
กระเป๋าอยู่ไหน
นี่ครับนี่ก็ปฏิบัติงานแล้วนุ่น
เป๋าอยู่หลังเบอร์
หลังจากรับประทาน ข้าวเสร็จครับ
เปิดพาขึ้นนะ
โอ้วันนี้ฝนสงสัยจะไม่ตกล็อกนี่ ใช่ไหม แดดจางป่างขนาดนี้
ไม่ตก ขอเจ้าที่ไว้3 วัน
แม่เองบอกให้มีเมียตอนอายุ25
เราก็มีแฟนก่อน
มีแฟนได้ แม่อนุญาต
เมื่อเช้าก็หายแล้ว ขาดทุนแต่อยู่ในมุ้งนี่
เจ๊พึ่งเป็นคนห่วงลูกมากครับ
น้อง
ถ้าใครจะมาเป็นลูกสะใภ้เจ๊พึ่งนี่ต้องให้เจ๊พึ่งคัดกรองแบบ ละเอียดยิบเลย
ไม่หรอกมันเลี้ยงยาก ลูกฉันอะมันเลี้ยงยาก
เลี้ยงยากใช่ไหม
ใช่แล้วฉันเลี้ยงด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำมือของฉันมาโดยที่ ฉันไม่ได้พึ่งพาใคร
อืม
และสมัยที่
เอาหนูไปปล่อยกับยายอยู่ทำไม
โอ้ยเอ็งเคยไปอยู่กับยายอึ่งนานแค่ไหนอีอาร์ต
เออ
ก็ไม่อยากไปไง
แค่ไม่
เข้าไป
หลักวันนะ
เอา
ไม่ได้มาให้ไปอยู่นานนะอยู่
ไปอยู่
วันหรือ2 วันอย่างเงี้ย
ยี่
ไม่ถึง
ตั้งแต่ เปิดเทอมมาอยู่บ้านได้ประมาณ
ไม่ถึงไอ้นั่นอีหยองอีหยองไปอยู่แต่ของไหนเคยไป
ไอ้อื่นเอาไปไหม
ไอ้นี่ไม่ไป
อื่นก็กลับบ้าน
ทำไม
อีอาร์ตไม่ไปอีอาร์ตไม่เคยอยากไปอยู่เลยอีอาร์ตน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ ไม่คือ เหมือน มัน มานอนอย่างเวลานอนนะถามว่านอนอ่ะแม่กอดไหมแม่เป็นคนไม่กอดนะเพราะว่าฉันน่ะกลัวว่าฉันจะนอนทับลูกฉัน
อืม
จะไม่กอดฉันแค่จะเอามือแตะหนักไว้แล้วตั้งแต่นั้นมันก็ติดติดติดมาแต่พอมีเริ่มมีน้อง ได้ไม่กี่เดือนเอง อันบอกว่าหนูขอแยกที่นอนอาจ
อืม
ตั้งแต่นั้นก็แยกที่นอน ก็แยกกันอยู่นอนก็แค่นอนคนละฝั่งห้อง แต่มีไอ้อาร์ตเลยมันเลี้ยงยาก
ทำไมถึงเลี้ยงยากอ่ะ
เลี้ยงยากแหละเพราะว่ามันเป็นปอดบวมตั้งสามครั้ง
อืม
11 เดือนขวบ7 เดือน
อืม
แล้วก็2 ขวบกว่าก็ยังเป็นนะ
อืม อืม
ปอดบวมเป็นเอง
แล้วตอนนี้หายยัง หายแล้ว
หายแต่ก่อนเป็นแรงเลยนะโอ้ยฉันนอนโรงพยาบาลอ่ะหนึ่งอาทิตย์เต็มเต็มเลยใส่ยาฆ่าเชื้อพอไอ้นี่ออก
อืม อืม
รอบแรกเลยอันนี้พอไอ้นี่ออกพ่อมันก็เป็นไอ้อะไรสมัยโรคไข้ฉี่หนู
อืม
นั่นน่ะพี่จอยก็เป็นต่ออีกอาทิตย์หนึ่งต่อกันเลย
อืม
เออ โอ้ยมัน จะว่าโอ้ยเดี๋ยวเจ้าอันเป็นคนที่ไม่กินนมกินนมแม่เสร็จก็พอเลยไม่กินนมอื่นไม่กินไม่เอาไม่เอาอะไร มันจนกระจอนจน
อืม
แต่ลูกสาวฉันบอกว่า
อืม
แม่หนูอยากกินนมผง
<laughs>
ฉันก็ไม่ซื้อนมผงให้มันกินนะฉันซื้อแต่บัวแดงให้มันกินนะนมบัวแดงนะบัวแดงจืด
เออ ไอ้น้องเพลงอ่ะของผมไม่กินเลยเด้อวันนั้นนมไม่มีเอานมแดงให้กินไม่กิน
มันกินนมบัวแดงจืดเนี่ยจนทุกวันนี้เห็นไหมพอนี่มันเห็นไหมมันสูงสูงเท่าฉันแล้วอะ
อืม
ค่ะ
แต่อันดับแรกครับห้ามมีเมียครับแต่มีแฟนได้ครับ
ไม่ แค่ไอ้ประเภทไปมาหากันนี่วิ่งไม่เอาไม่โอเคเลย เพราะ
อาร์ตเอ็งว่าไง
มันรู้อยู่แม่มันคิดอะไร
ใช่ไหม
ไม่ได้
<laughs> <laughs> เจ้าอาร์ตเองเสร็จแล้วเนี่ยเจ๊เพิ่งอนุญาตตอนประมาณอายุ25ประมาณจะ24 24นี่ได้ไหม
โอ้เสียสารมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
ประมาณจากอายุ20พอแล้ว
โอ้ย 20 วันนั้นข้าทหารเลยเอก
เด็กสมัยเนี่ย
อย่ามาใส่คำว่าสมัยนี้
เอา อีหลี
ไม่เอา
เอา ทุกอย่างโลกนี่ต้องเปลี่ยนแปลงแบบตามโลก เดี๋ยวนี้ใช่ไหมเด็กอายุป.5 ป.6 นี่มีผัวแล้วนะ
มันกลัว มันเลี้ยงเขาไม่รอด
โอ้รอด
เอาแค่ตัวเองให้มันรอด
เอ็งเลี้ยงเขารอดไหม ทำไมไม่เลี้ยงให้เขาเลี้ยงเออดีว่ะ ความคิดนี่ดี
ไม่เอา ไม่ให้
ใครจะมาเป็นแบบว่าสะใภ้ เจ๊พึ่งนี่ต้องคัดกรองครับ
ไปฉีกตัวให้แม่ทัว
ให้โลกเขารอพี่ไป
ฮะ เข้ารอบยังไม่รอบ
ตอนนี้ก็เจ๊พึ่งก็กำลังแต่งหน้าแต่งตาครับทาลิปมีการแอบทาด้วย สีอย่างเนาะ
ใช่ป๋า ป๋าว่า
นี่เราก็โอ้นั่งอยู่นี่ครับศาลเจ้าปู่ครับ บอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศนี่ดีมาก ใส่นาฬิกานี่ราคา4 ล้านนะไม่ธรรมดานะเจ๊พึ่งเนี่ย
เคยแล้วค่ะไม่ใส่ไม่ได้
ฮะ โอ้ใส่นาฬิกา4 ล้านครับ
ไม่ใส่ละออกจากบ้านมีความรู้สึกว่าขาดอะไรวะ
ใช่ไหม
เดินบนฝาบ้าน
สไตล์ อาร์ตเองเสร็จแน่เองแม่เองไม่ให้มีเมีย เอง แม่ไม่ปลื้ม แม่ไม่โอเค <laughs> รถไถก็เหลือคันเดียวอีกแล้วไปครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ